สวัสดีครับ สวัสดีครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมานี่ เมนูไส้ตัน แม่น้องออมว่ามื้อนั้นพ่อน้องออมเฮ็ดให้กิน แม่น้องออมติดใจพี่น้อง ติดใจไส้ตัน เดี๋ยวพ่อน้องออมยกให้เบิ่ง ติดใจว่ายำให้กินอีกแน่ซั่น พู้นล่ะ พ่อน้องออมก็เลยจัดให้เลยมื้อเนี่ย ไปพี่น้อง บ่เว้าหลายอย่าห่าง สำหรับพ่อน้องออม ขั้นตอนต่อไปพ่อน้องออมคือสิเอาไปต้มพี่น้อง ไปต้มกันครับ บัดนี้ นี่ไส้ตัน ต้มไส้ตันเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนการต้ม พ่อน้องออมก็สิใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เพิ่มความหอม ราดลงไป นี่ ง่ายๆ เพิ่มความหอมพี่น้อง แค่นี้ก็ถิ่มไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง ให้มันเปื่อยพุ้นล่ะพี่น้อง จั่งมาเบิ่งกันใหม่ พ่อน้องออมตักเบิ่ง โอ้ จนน้ำแห้งแล้วพุ้นล่ะ โอ้ สุดยอด ไป ซอยกันบัดนี้ เอา หั่นบัดนี้พี่น้อง เอา แซ่บๆ สุดยอด เปื่อยคัก นำ พี่น้องนี่ ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องนี่ ไอ้ตั้งโอหรือว่าหอมยักษ์นี่ เอาพี่น้องบัดนี้ หลังจากที่พ่อน้องออมตำพริกแล้วก็ใส่บัดนี้ ขั้นตอนการเฮ็ดง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่ยาก ขั้นตอนการเฮ็ด ใส่พริกลงไปแล้วก็ มื้อนี้พ่อน้องออมใส่เป็นน้ำเชื่อม น้ำเชื่อม ตามด้วยน้ำมะนาวพี่น้อง บีบบีบลงไป เอา นะครับ ตามด้วยน้ำปลา สูตรนี้นี่เฮ็ดขายได้ ต่อยอดได้พี่น้อง ตามด้วยหอมแขก ยำไส้ตัน แซ่บๆเหมือนกัน เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง โอ้โห สุดยอดเลย สุดยอดครับ เอา มาพี่น้องมา บุ้ม โอ้ กับแกล้มก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ กับข้าวก็ดี เรียบร้อย โอ้ สุดยอด สิเลย เบิ่ง ค่อยออมนำไปเบิ่ง นี่ เอาแล้วมันแซ่บ แซ่บๆ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม คันมักก็กดไลค์ ถืกใจกดแชร์